ทั้งสวยทั้งเก่งทำอาชีพเดียวกันกับไม่พอ ดาราสาวและของวางบทที่นางเอกและผันตัวเป็นและผันมาเป็นธนิตะตามที่คำเรียนมา อาชีพเดียวไม่พอเพราะว่าตอนนี้นางเอกสาวสวยอย่างแต้วณฐพร เตมีรักษ์ก็เริ่มมาลองทำธุรกิจของขอใช้ในความรู้ดีกรีบริหารและเกียรตินิยมอันดับสองของสะพานนิตนั่นเองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรวมไปถึงขยับขึ้นกับเพื่อนๆในทำธุรกิจมหาทรัพย์ในบริเวณชื่อของเวนเกลซึ่งล่าสุดสาวแต้วนั้นก็วางงานจากงานแสดงและไปเป็นพื้นที่ใช้ไลฟ์สไตล์งามเอ็นก่อสร้างดุนเทจขึ้นมาในตอนนี้กับเพื่อนๆ พร้อมกับระบุแคปชั่นบอกว่าและโมนเทจว่าถ้ามีแฟนเรียกถามปันแล้วก็คุณอะไรคุณได้สัมผัสถึงความรักที่ออกแบบได้นั่นเองแต่ว่าเรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องจริงๆนะคะสำหรับนางเอก